สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอเซียออโต้นะในช่องรถกระบะ รถครอบครัวมือสองนะคะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่ให้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะ ใครหาอยู่มินิล็อกโคนะคะ คันนี้จัดได้เลยนะคะ กับ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว Mid Prerunner Double Cab ได้เกียร์ manual นะคะ ที่สำคัญได้รถปี 2023 เลย ปีใหม่นะคะ เลขไมล์วิ่งไปแค่ 25,000 กิโลเท่านั้นนะคะ กับราคาค่าตัวนะคะ เพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะคันนี้รายละเอียดตัวรถเป็นไงพารับชมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ Daytime Running Light มีให้แบบครบๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะได้เซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ด้านหน้าถึง 2 ตำแหน่งเลยนะคะ โลโก้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้กระจังหน้าเนี่ยได้สีดำนะคะตัวรถก็ได้สีดำเช่นเดียวกันสภาพสวยกริบนะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวรันเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะคันนี้ นะคะ แล้วก็โลโก้ Hilux นะคะ ในโคมไฟสภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหักรอยร้าวเลยนะคะคันนี้นะคะ ซุ้มล้อสวยกริบนะคะ คันนี้นะคะได้ยาง Bridgestone นะคะ ขอบ 18 นะคะ รัดด้วยยางนะคะ ปียางปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ติดตัวรถมานะคะ เป็นล้ออลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้นะคะ ซุ้มล้อเดิมๆ สภาพสวยนะคะ ช่วงล่างตึงๆนะคะ พร้อมใช้บันไดด้านข้างติดตั้งให้จากศูนย์แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมด้านบนนะคะ ตัดด้วยด้านล่างสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่ไฟกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โลโก้ Hilux แบบโครเมียม สภาพสวยนะคะคันนี้ได้มือเปิดนะคะกันรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะได้เป็นโครเมียมนะคะคิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยรอบคัน มาชมภายในกันนะคะโหภายในนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพเลี่ยมๆสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะนี่เบาะหนังสภาพสวยกริบเดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะ ใครหาอยู่นะ เกียร์ manual 6 speed ไปเลยนะคะ คันนี้ขับมันขับสนุกแน่นอนนะคะ คอนโซลสีดำตัดกับสีเทาสวยกริบสภาพน้องๆ ป้ายแดงพลาสติกยังไม่แกะเลยด้านบนนะคะนี่มาดูตัวโครงสร้างตัวรถกัน เดิมทุกจุดนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยได้สภาพเทียบป้ายแดงได้เลยคันนี้ และประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะ ใครหาอยู่แนะนำว่าให้จัดมือสองคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ตัวนงตัวน็อตสภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยขันรอยไขรับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ นี่แผ่นเพจเลขถังตรงรุ่นได้รถปี 2023 แบบนี้เลยนะคะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ manual นะคะ มาดูด้านในกัน ตัวเบาะด้านหลังนะคะ สภาพตึงๆเลยเบาะหนังทั้งคันขึ้นลงสะดวกสบายเป็นกระบะอเนกประสงค์ ที่ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับสายขนของนะคะ สายเที่ยวสายลุยนะคะ จัดได้เลยคันนี้ขึ้นเขาลงเขาสบาย ช่วงล่าง Super Flex Suspension แล้วเรียบร้อยนะคะซุ้มล้อเดิมๆนะคะ ตัวลงตัวล้อสภาพสวยกริบไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลย คันนี้นะคะ ไฟท้ายเลข 3 เป็น LED แบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 ตำแหน่งแบบครบๆนะคะ แล้วก็มือเปิดด้านหลังได้โครเมียมมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ Hilux โลโก้ Revo นะคะ บอกเกรดรุ่นชัดเจน คันนี้นะคะแม็กไลเนอร์สภาพสวยๆ ไม่มีการบรรทุกหนักมาก่อน แน่นอนนะคะ คันนี้รถปีใหม่ใช้งานน้อย ใครหาอยู่นะคะ จัดได้เลย 699,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละ 12,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มาชมภายในกันคันนี้นะคะ ได้ระบบ central lock ปรับกระจกออโต้บริเวณคนขับแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูตัวนงตัวน็อตนะคะสภาพสวยกริบนะคะนี่สติกเกอร์มอกมีให้ครบนะคะ ความดันลมยางต่างๆนี่บอกเลย มาแบบครบๆแบบนี้นะคะ ตัวรถไม่มีกลับสีตีลังกาแน่นอนนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ บริเวณคนขับแบบนี้สภาพสวยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะคันนี้เลขไมล์25,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เต็มระบบเลยนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สั่งการด้วยเสียงเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ ได้ครบ cruise control นะคะ จอกลางได้สัมผัส touch screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ กล้องถอยกับระยะบลูทูธ T-Link ได้ครบ คันนี้นะคะ รองรับทุกอย่าง แอร์ได้ปรับ manual นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ หัวเกียร์ไม่มีช้ำเลยนะคะ power outlet ด้านล่างมีให้ครบๆโหมดการละลื่นไถลโหมดขับขี่ 2 โหมดนะคะ Eco Power Mode นะคะ แล้วก็เบรกมือ manual นะคะ คันนี้สวยกริบเลยนะคะ ได้สภาพน้องๆป้ายแดง ใครหาอยู่นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000เท่านั้นเนาะ ป่ะ มาดูห้องเครื่องกัน สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เกรดรุ่นตัวรองท็อปเลยนะคะ นี่พาชมเนาะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ สภาพสวยกริบนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเหรียญบาทต่างๆ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ sealer เดิมๆนะคะ บอกเลยว่าได้ของใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าได้รถเนี่ยปีใหม่ไมล์น้อยใช้งานน้อยจริงๆนะคะคันนี้เนาะ เหมือนได้รถป้ายแดงไปขับเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์เลยคันนี้นะคะ นี่พาชมตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยขันรอยไขเดิมทั้งหมด แบตเตอรี่นะคะอยู่ใน warranty ศูนย์นะคะคันนี้ใช้ได้ยาวๆคันหน้าไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุเลย รอยแตกรอยหักรอยร้าวนี่ไม่มีแน่นอนนะคะ ตัวห้องเครื่องนี่ต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะ นี่ตามการใช้งานเนาะนะคะ สายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีฟองอากาศใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานภาษีพรบต่อให้ครบ warranty ศูนย์เหลือนะคะ เข้าศูนย์ได้เลยปกตินะคะคันนี้ สำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว Mid นะคะ Prerunner Double Cab นะคะ ช่วงล่าง Super Flex ปี 2023 เกียร์ manual 6 speed นะคะ ราคาค่าตัว 699,000 บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละ 12,000 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็ขอลูกค้ารายได้นะคะ ประมาณ 25,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วม อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ ก็ทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนเนาะอยากซื้อสดนะคะ ทางเราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวรถกระบะ รถครอบครัวสภาพสวยให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ